ต้นมากเลยกลัว
เอาตังค์ให้
มันออกมาได้ไหมเนี่ย
อันนี้ช้างค่ะเพื่อน
อ๋อเขามัดมันหนีมัดหรือเปล่า
เขาก็ต้องมัดค่ะ ไม่มัดได้ยังไง เราเข้าไปดูยีราฟก่อน ให้อาหาร พี่ พี่พี่ให้อาหารน้องเนี่ย ให้อาหารช้าง
นี่นั่น
ใช่
อันนี้ขี่น่ากลัวมากจุ๊บพาขี่ด้วยกันเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่คะ
นี่ร้อย
อ๋อ ร้อยหนึ่ง
แตงกวา
แตงกวา อ๋อ ภาษีภาษีให้สิ
กลัวไม่เอา
อุ้ยตายแล้ว
นั่นนะเขา
กลัวมันดึงมือไป
เอาอัน
อะไรเอาเอาลูกไหนลูกใหญ่
เอาลูกไหนก็ได้
เอาลูกที่มันจับได้อะ
Şöyle var.
เพราะยังไงเราก็ไม่ได้จับเองอยู่แล้ว
Birinci fotoğraf bu.
นี่เราจะให้แต่มัน
Dört var. Ben bu dördü yaptırdım.
ก็ให้น้องเขาให้ไง
เอาตังค์ออกให้หน่อยดิ
Benim peki.
ร้อย
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ตังค์อยู่ในกระเป๋า
ตังค์นี้ก็มีไม่เสียใส่ให้
Beşte
เออเออมา
ห้าบาท
Uzun muydu otur ya? Evet, biraz uzun.
อ่าค่ะ
ให้อาหารช้าง ให้เองได้นั่นน่ะก็โยน
นั่นไงเขาใส่ในตะกร้าให้ก็ได้นั่นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้เขา
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างนะคะเมื่อกี้ซื้อ
ไม่จีรันจะให้ป้อนหรือมัน
อ่าอะไรนะ นี่ไง
กวักมือ
เห็นไหมเห็นไหม
ให้เป็นถุงเหรอเอาออกให้อ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปให้ แต่ว่าเราไม่ได้ให้เอง <laughs> เพราะว่าเรากลัว
กลัว
เราให้น้อง
กลัวช้างให้น้องก็ให้ดีกว่า
อ่า ให้น้องเขาให้
อ๋อนี่ไงคนป้อน
เขากลัว
ให้เป็นลูกเหรอป้อนเป็นลูกป้อนให้ดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้น้องเขาป้อน
เขาจะถ่ายรูปป้อนให้ดู จุ๊บมายัง อ๋อใส่ที่ปากเหรอ
ที่ปากเขา
อ๋อ คิดว่าใส่ที่งวง
ไม่ เขาใส่ที่ปากน้องเขา
เออ
อ่า
ตามแบบว่า
อ๋อ
เนาะ
ใช่
ช่วยๆกันไป น่าสงสารน้อง
เขาเอามาโชว์อยู่แล้ว
กลัวมันอุ้มไป
เอามาโชว์
เออมันดึงแขนไปมัน
เขาไม่อุ้มไปหรอก
ก็เนี่ยที่กวักอุ้มนั่นแหละ
เขามัดไว้ค่ะ เขามีคนดูไม่เห็นไง เนี่ย เขามีให้
อันนี้ขอบคุณน่ะ
ครับ
ขอบคุณน่ะ
ครับ
อ๋อจุ๊บเขาขอบคุณเธอ
สี่ สี่ขอยี่สิบบาท
ฮะ
ขอยืมยี่สิบ <laughs> ขอขอยืมยี่สิบ
ก็ยี่สิบอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ใช่ ยี่สิบบาทป่ะ เอาเนี่ยอ่ะ เขารับตังค์ได้ใช่ไหม
โอ้ยเสียวจังเลย
เออ เออ เห็นไหมนะเขาหวัดดีแล้วขอบคุณครับ
ดูดิเขาหวัดดีโอ้
เออ
น่ารัก
เขาน่ารัก
แล้วคนนี้เขายังให้เองเลยอยู่ไหน
ใช่ให้เองได้
อ๋อขอบคุณใหญ่เลยจุ๊บ
ใช่
เขาขอบคุณใหญ่เลย
อืมเนาะ
ทำไมเขารู้อ่ะสอนนะ
รู้เขารู้ ไปดู ยีราฟมา
ไป
คุณป้า มา
ไปก่อน
อ๋อ
อ๋อ
ดูน้อง
จุ๊บเอาที่ใส่ที่จมูกเขาจับก็ได้เนี่ย
เขาจับได้
ไม่เอาเอานี้ให้ตรงที่จมูกก็ได้
เขาเขาไปแยนทำไม
นี่ไง
เอาเอา เนี่ยเขาชอบหลอกช้างอ่ะต้องบอกเขาไม่หลอก ให้ก็ให้เขาไป
เอามาถึง
เอาป้อนที่มือเขาก็ได้เนี่ย
จะไปป้อนยีราฟเนี่ย ไอเนี่ยเขาคนเขา นักท่องเที่ยวมันชอบหลอกช้างไปหลอกทำไมอ่ะมา ภาษีมาเนี่ยมาดูยีราฟ อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะให้อาหาร
เดี๋ยวผมจะทำเองไหม มันจะกินได้ไหม
กินได้เราป้อนเขา
มันจะกัดไหม
ไม่กัดไม่กัด
ก็ยื่นไปไปเลย
กัดยื่นไปนั่นน่ะน
เออ
เขาออกมาไม่ได้เท่านี้แล้วให้ตัวนี้ด้วย
ะ เขาให้ให้อาหารน้องค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะกัดแขนฉันด้วย
ก็
เอา
ไม่เขาไม่เป็นไรเขาให้ให้อาหารเขา
เขามาเนี่ยมันไม่พอนะ ก็ขออีกอันหนึ่ง
โอ้ย
ให้
เขาขอนั่นนั่นเนี่ยตัวเล็กอ่ะน่าสงสารให้ตัวเล็กหน่อยดิ
อันนี้
ก็ให้ไปแล้ว
นู่นตัวเล็กนะ
มันไม่พอจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่พอพอไหมเนี่ยเนี่ยตัวเล็กมานี่ละ
ให้ตัวเล็กหน่อยสิเสียบไปตรงนั้นอ่ะ
เอาลอดกรงไปเลย
ให้ตัวเล็กหน่อย
มันทำยังไงมันได้อย่างนั้นเลย
ก็ก็ลอดไปดิ
เอาอันเล็กไงเอาอันเล็กนะ
ให้อันเล็กให้ตัวเล็กหน่อยนั่นอันเล็ก
นี่เนี่ยเล็กเคยออกมา
ให้อันเล็กหน่อยเอ
เออ
อ โอ้
너무 소극적이야.
มามาให้ทางนี้เนี่ย
อ่ะอ่ะ
เอาตัวนี้ได้สองอันอ่ะเอาตัวนู้นมั่ง
มันอยากกิน
นนตัวใหญ่ได้กินยัง
ดิ กินสองลูกแล้วเนี่ย
กินแล้ว
ม
พอแล้ว
ตัวนั้นได้กินไปแล้ว
า อันนั้นตัวอื่นเขาให้กินอยู่ แล้วให้ตัวนี้
โอ้ อะ
ดูตัวเล็กอ่ะ
หมดแล้วอ่ะ
โอ้ย ให้ก็ให้น้อยมากเลย โอ้จระเข้ น่าจะให้ถุงใหญ่ๆหน่อยครับจะได้ป้อนให้
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้
เลี้ยงเป็นเข่งก็ยังไม่พอเลยเหรอ
ใช่ทางนู้นไม่ได้กินเลยดูดิ
เออ
เขาตาม
จริงๆเราโยนไปให้มันกินไม่ได้เหรอ
ไม่โยนเขาจะแย่งกัน โยน
เธอไปซื้อมาอีกสิถ้าอยากให้มัน
มันขายน้อยอ่ะ
มันขายแพงเกินเนาะ
เขาเขาก็ขายอย่างนี้แหละมันก็ธรรมดา
พี่สีถุงละตั้งร้อยหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่เขาจะเอาตังค์ไปซื้อรวมกันหลายๆตัว
เขาซื้อเป็นไอ้นั่นไงถ้าขายห้าสิบบาท
นี่ให้ป้อนน้อยๆจะให้เยอะหน่อยก็ได้นะ
เอานี้เอาพี่สีลงไป <laughs> อิ่มไหม
<laughs> ยิงนานดีกว่า
เฮ้ย อุ้ยอันนี้มันจนมันถลอกกอกเปิดหมดแล้ว
ฝั่งนี้ก็เป็นจระเข้ค่ะเพื่อน
นี่ไงกล้วยทางนี้ก็มี
ๆอ๋อทางนี้เขามี
ยกเอากล้วยป้อนนี่
เขามีกล้วย
ขายแพงก็ให้เยอะหน่อยเราจะได้ป้อนให้ใช่ไหม
ในฝั่งนี้เป็นจระเข้ค่ะ
นะเดี๋ยวดู
มันชอบน้ำอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าไม่มีเวลา
มันก็ไม่ชอบหรอกมันก็จะ
นี่
ทิ้งขยะลงบนได้พอถึงกลับ
ให้สิให้สิให้เขา นี่ไง เขากินกล้วยอยู่
หินก็เป็นเต่าได้เนี่ยหิน
ของเสียไปยื่นให้เขาถูกไหม
นี่หินเป็นเต่า
เห็นเป็นเต่า นะเขาตามมาเขารู้ว่าจะได้กิน
โอ้ยนก
กล้วยเขาก็กินใช่ไหมฮะเขากิน
มันมี มันแบบว่าตัดตัดแล้วตัดให้
นี่ไงมาได้อีกนะ
อันนี้ก็กินได้ อ๋อเหรอ
กินอะไร ให้ นู่นฝั่งนู้นไม่ได้กินเลยตัวสูงสูงฝั่งนู้น
อันนี้นี่ป๊อกมา
ไอ้นี่ก่อนนู่นน่ะให้ตัวเล็กนะตัวเล็กไม่มา
ให้ตรงโน้นได้เมื่อกี้ไม่พอ
ตัวเล็กไม่มาน่ะมามามา
นี่ก็ได้นี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนให้ตัวเล็กก่อนลูก เขาตาม
อ่ะ เดี๋ยวก่อน
นะเขามาแล้วนั่นน่ะเขามาแล้ว
อ่ะ มันกินได้ไหมอะอย่างนั้น
เขากินได้หมดเนี่ยให้
แล้วเราป้อนอาหารเขาป้อนตอนไหน เยอะไหม
เออ
บ่อย
เอา
อันนี้มันก็กินได้ค่ะ
กินได้
อ๋อแล้วเขาก็มากิน
อ่ะ อ๋ออย่าตวัดโดนมือนะถ้าโดนมือแล้วตกใจค่ะ อ่ามา
อันนี้มีกี่ตัว
มีหลายตัวอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ตรงนั้นเขาให้มากิน
มามา อ่ะเขาก็ให้กินอ่ะอ่ะตวัดโดนมือนะลูก
เอออาหารเม็ดก็ให้ตรงนู้น
โอเค
ตรงโน้นไม่ได้กิน
ใช่ไหม
ลงมาทางนี้มาทางนี้พอแล้วเดี๋ยวไปให้ทางอื่นกินมั่ง
อ๋อ
มา
เอาตรงนั้นเขาให้นักท่องเที่ยวให้แล้วเหรอ
ตรงนู้นก็ให้แล้ว
เขาเอาใบไม้มาแขวนให้เขากินใบมะขามเทศ
ใช่เขา
เขาป้อนเป็นเวลา
อันนี้มันกินไปแล้ว
กินแล้วเขาก็กินนั่นแหละ
ฝั่งโน้นบ้างสิอย่างนั้นตัวเล็ก
เอาลูก ให้ตัวเล็กก่อน
นั่นเขาก็เขาก็ให้กินนะ
อ๋อ ไปให้ตรงนู้นเดี๋ยวไปกี้ให้ไม่ถึง
นู่นนู่นอันสูงนู่นไม่ได้กินเลย
เขาได้กินนักท่องเที่ยวนั้นเขาให้อยู่
ใคร
แล้วเขาเที่ยวให้
เออได้เลยเขาให้กินอยู่
อ๋อ
ให้ตัวใหญ่ๆดูสิ อย่างนั้น
เอ้ยเอามา อาจารย์เอ๋ เธอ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 กินเหรออ่ะ
นี่เขาขอนี่ให้ตัวนี้อีก
มาค่ะมามามาป้อน
ให้ตัวนี้อีก
อาหารยีราฟกันค่ะเพื่อน
อ่า
ให้ตัวเล็กด้วย
ให้ตัวเล็กตัวเล็ก
นั่นน่ะตัวน่ะอันนั้นอันนึงอ่ะ กี้มันร่วงลงไป
อ่าเขาร่วงแต่เขายังไม่
เมื่อกี้ล่วงเหรอ เดี๋ยวมันก็ไปกิน
ก็เดี๋ยวก็ไปกิน
ร่วงเขาไม่กินหรอก
ทางโน้นน่าจะอิ่ม
เดี๋ยวเขาก็เก็บ
น่าจะอิ่มแล้ว
อันไหนอันไหนได้เยอะกว่า
ให้ตัวเล็กมั่งตัวเล็กไม่ค่อยได้ หมดแล้วนะให้ตัวเล็กกินมั่ง
ตัวเล็กกินค่ะ
ให้ตัวเล็กกินมั่ง หมดแล้ว
หมดแล้วโบเบโบเบ
หมดแล้ว